พี่พุโต พี่ปลาสวายขอบคุณที่ทำใจให้นะ
Just one glance, you make me fly.
วันนี้พี่พี่ทุกคนด้วยนะคะ พี่ตาขอบคุณใจส้มนะคะ พี่สายลับพี่มาร์คสวัสดีค่ะ พี่งอแงสวัสดีนะคะ
Through the storms and through the rain.
พี่ตาเหอขอบคุณดอกกุหลาบนะคะพี่พี่น่ารักมากเลยอะ
The calm that ends my pain. No matter where, no matter when.
อุ้ยใช่ค่ะพี่ลิงหนูเป็นม้งขาวนะ
Over and over again. Only you,
เฮ้ยพี่ลิงรู้ได้ไงว่าหนูเป็นม้งขาวอะ
the sky. With just
พี่ตาขอบคุณที่ทำทำหน้าจอให้นะคะ โอ้ยพี่โดนสวัสดีค่ะพี่โดน
world fades out when
พี่เทพสวัสดีค่ะ สู้ๆจ้า เนี่ยหนูสู้อยู่เนี่ย หนูสู้อยู่แล้วไม่รู้ว่าพี่ยุทธพี่ยุทธทุกคนจะสู้พร้อมกับหนูไหมเนี่ย ฟังจากสำเนียงที่พูด เอ้ยใช่ไหมพี่ซูพี่ลิงเก่งนะเนี่ย พี่บ๊อบสวัสดีค่ะพี่บ๊อบ วันนี้พี่บ๊อบขึ้นไลฟ์ไหมเนี่ย โอ้ยมีแมลงด้วย เมื่อวานก่อนหนูเข้าไปดูพี่บ๊อบด้วย กำลังโอ้ยพี่บ๊อบกำลังเจอขึ้นไลฟ์ใช่ไหมอ่ะ ขึ้นไลฟ์ชวนกับหนูเลยอ่ะแบบนี้หนูจะได้ไปดูพี่บ๊อบไหมเนี่ย โอ้ยพี่โนนค่ะ ขอบคุณใจส้มนะคะ
The world fades out
โอ้ยใช่พี่โนนเมื่อเมื่อคืนน่ะหนูไม่ได้ขึ้น หนูไม่ได้ขึ้นขึ้นไลฟ์ใช่ไหมแต่ว่าแบบ แต่ว่าแบบอะไรนะหนูขึ้นไลฟ์แบบไปพูดคุยกับพี่เลิฟอ่ะโอ้ยพี่นัทใจดีมากพี่นัทส่งน้องแมวลีออนให้หนูด้วยอ่ะ พี่ไลฟ์ไม่เป็นเวลาค่ะ โอ้ยพี่วอฟ สวัสดีค่ะพี่แบงค์ เนี่ยพี่พี่ค่ะหนูตามหาพี่ยุทธใจดีช่วยปิดแกลเลอรี่ให้หนูอ่ะแกลเลอรี่หนูเหลือนิดเดียวเองวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะพี่พี่ โลกนี้มันจะจะ reset หมดเลยอ่ะหนูยังไม่เห็นแกลเลอรี่หนูสว่างเลยอ่ะ พี่แบงค์ทานข้าวหรือยังคะเป็นไงบ้างวันนี้วันนี้ใช่ไหมพี่แบงค์โอ้พี่พี่เขาวันนี้แบบ หนูปวดท้องทั้งวันเลยอะ แล้วก็แบบแสบท้องแล้วก็ แล้วก็แบบช่วงเช้าวันนี้หนูก็แบบได้ไปทำงานช่วยพ่อแป๊บหนึ่ง พี่ออมสินสวัสดีค่ะ พี่พี่คอมเมนต์พูดคุยกับหนูได้นะโอ้ยพี่ตาลทำไมน่ารักจังเลยคะทำหน้าจอให้หนูตลอดเลยน่ารักมาก พี่วอวันนี้หนูน่าจะลงประมาณแบบห้าทุ่มอ่ะไม่งั้นก็เที่ยงคืนอ่ะ หนูจะหาแบบจนกว่าแบบจะมีพี่ยุทธใจดีช่วยแบบปิดเกลียวให้หนูอ่ะ อืม พี่แบงค์คะวันหนูยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยวันนี้หนูทานแค่ข้าวเช้ามื้อเดียวอ่ะพี่ๆเพราะว่าแบบวันนี้หนูกินข้าวเช้าปุ๊บหนูก็แสบท้องเลยอ่ะหนูแสบท้องแล้วแบบหนูกินข้าวไม่แซ่บอ่ะกินข้าวไม่อร่อยอ่ะ งานพี่สิงห์นะ โอ้ย ได้เลยพี่บอม <laughs> พี่บอมมาเอ็นดูหนูได้นะ เนี่ยพี่พี่ค่ะหนูเพิ่งแบบเป็นวีเจน้องใหม่อ่ะหนูเพิ่งมาไลฟ์ได้ประมาณสองเดือนกว่าหนูยังไม่มีพี่ยศประจำนะคะพี่พี่ แบบ พี่จะไลฟ์อ๋อได้ค่ะพี่บอมพี่บอมขึ้นไลฟ์ก่อนเลย อ๋อแล้วเอาหนูลงใช่ไหมโอ้ได้ค่ะได้พี่บอบได้เลยพี่วรวินสวัสดีค่ะ พี่แบงค์ขอบคุณที่ทับใจให้นะพี่พี่ค่ะฝากทับทำหน้าจอให้หนูได้นะ พี่โต้สวัสดีค่ะ โอ้ยได้พี่บอมได้เลยขอบคุณนะคะ พี่วรวินขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ โอ้ยวันนี้คิดว่าแบบ สวัสดีค่ะน้องอุมาพร วันนี้สวยกว่าทุกวันใช่ไหมเนี่ยพี่นนท์ ที่จริงวิกอันเนี้ยหนูสั่งมานานมากเลยนะแต่ว่าหนูไม่ค่อยได้ใส่แต่หนูรู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นแต่ลุคเดิมๆอ่ะอยากให้พี่ๆดูลุคใหม่ๆบ้างหนูก็เลยแบบแต่งตัวแบบเปลี่ยนทรงผมบ้าง พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อชื่อหลินค่ะมันสวยมากเลยค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะ ผมยาวอะใช่พี่โนนเนี่ยหนูรอให้ผมหนูยาวอ่ะผมหนูไม่ยาวสักทีเลยเดี๋ยวหนูก็ไปเรียนมหาลัยแล้วหนูใส่ชุดมาใส่ชุดนักศึกษาไม่สวยแล้วเนี่ย พี่เจนพี่เสกสรรสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะ ใช่พี่นนท์พี่นนท์รอดูเลยพี่เบิร์ดค่ะสวัสดีค่ะพี่เบิร์ดคำซี สาวคน ผมสาวของคนอื่นเลยค่ะ สาวของคนอื่นเลยค่ะ น้องอุมาพรคือยังไง <laughs> พี่อ่านไม่ค่อย get อ่ะพี่ตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ แนะนำตัวทีค่ะปุ้ยใช่ไหม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะหนูชื่อหลินนะ เป็นวีเจน้องใหม่นะคะฝากเอ็นดูได้นะพี่ๆเจอน้องเป็นโลเหรอ ผมยาว น้องแก้มไม่ใช่นะอันนี้แบบที่จริงแบบผมพี่สีทองอ่ะผมยังสั้นอยู่แต่อันนี้แบบพี่อยากเปลี่ยนลุคพี่ก็เลยใส่วิกเฉยๆพี่ใจเสียสวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะชมพู่ พี่พี่คะสวัสดีพี่พี่ทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ พี่พี่ฝากเอ็นดูหนูได้นะ พี่ใจเสียสวัสดีค่ะเนียนมากใช่ไหมเนี่ยมีแบบเวลาแบบถ้าแบบพี่ใส่วิกอะไรแบบเนี้ยมีแต่ทุกคนบอกว่าแบบ
ให้ playlist ของคุณเปล่งประกายกับ Spotify Premium ฟังเพลงได้อย่างต่อเนื่องไม่มีโฆษณาคั่น
เนียนมากเหมือนผมจริงเลยพี่ไก่
แตะแบนเนอร์เพื่อดูรายละเอียดเลย
น้องแก้มคะพี่สั่งในตอตอเลยแต่ว่าวิกอันเนี้ยเขาเลิกผลิตไปแล้วอ่ะ พี่อยากจะกลับไปสั่งเพิ่มใหม่แต่ว่าแบบมันเลิกผลิตไปแล้วอ่ะเสียดายมากแต่โชคดีมากที่ซื้ออันนี้มาได้นะ พี่โดนขอบคุณที่ทำใจให้นะคะ พี่คนไม่สำคัญสวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นสวัสดีนะคะความน่ารักของมาโอ้ยพี่โดนหนูอยากน่ารักมากกว่านี้อีกอ่ะพี่โดนจะได้ภูมิใจไงเหมือนที่เลี้ยงแบบเด็กคนนี้มา <laughs> ดูแลมิงยังไงไม่ให้ฟูหรอคะ พี่คนน่ารักขอบคุณที่กดติดตามนะ โอ้ยหนูอยากให้หนูอยากให้พี่ๆหลงหนูเยอะๆเลยอ่ะไม่อยากให้ไปห้องอื่นเลยอ่ะอยู่ห้องหนูนานๆได้ไหมคะพี่ๆสวัสดีค่ะพี่ตี ดูแลวิกเหรอ นี่ไงเวลาถ้าเราใส่วิกหมดแล้วเราถอดมาเราต้องแบบหวีด้วยนะแล้วก็ค่อยเอาเก็บ ไม่งั้นถ้าเราไม่หวีตอนที่เราถอดปุ๊บเลยอ่ะมันจะแบบพันกันยับเยิงเลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะพี่คนน่ารักสำหรับดอกกุหลาบ ทำยังไงหนูถึงจะฟออจอพี่นะ โอ้ยพี่กระต่ายก็พี่กระต่ายไม่ยอมบอกหนูอะว่าพี่กระต่ายชื่ออะไรอะมีคนติดตามหนูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะหนูก็แบบเผลอๆพี่กระต่ายอาจจะลดลดลงก็ได้หนูไม่เห็นอะ จริงเหรอพี่นนท์แต่หนูว่าหนูชอบผมผมยาวอ่ะพี่พี่ วายุพันธ์เหรอโอ้ย รู้จักชื่อพี่กระต่ายแล้วได้